พระราชกรณียกิจสิทธิบัตร ทรงมุ่งพัฒนาชาติวางมาตรฐาน ยิ่งตระหนักคุณพระองค์ทรงบันดาล ยิ่งต้องสืบปณิธานสารน้ำพระทัย ขอตามรอยพระบาทสร้างชาติต่อ ไม่ย่อท้อยืนหยัดเทิดรัชสมัย พระเสโทนำทางเป็นธงชัย ตามรำลึกพระกรุณาไปชั่วนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
นั่งสบายเลย
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่บอกหรอกความลับรอลูกค้ามาก่อน เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
เร็วๆจะเปิดร้านแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กิ๊กเชิญครับเชิญครับ
ปั๊บ
เฮ้ย อะไรวะ
อะไรวะเนี่ยดู
ไม่รู้มันทำอะไรกันครับ
อะไรอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นเก้าอี้นวดครับผม
มานวดอะไรในร้านกาแฟ
ไม่เดี๋ยวผมเคยเห็นนะเก้าอี้นวดนี่อยู่ตามห้างอะ
ที่เป็นแบบนี้
ครับผม
แต่ว่าตัวมันดูโซฟามันดูนั่น
อ๋ออันนั้นเขาเรียกว่าโซฟานวดคนละอย่างกันฮะ
อ๋อ
เป็นระบบใหม่ด้วยครับเป็นระบบดิจิตอล
เฮ้ย
ยังไงฮะยังไงฮะ
อันนี้ผมสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศเลย
เดี๋ยวทำไมแกไม่ถามพี่ก่อนว่าจะเอาของมาตั้งในร้านเอามาทำไมเนี่ย
นี่
อ้าวอันนี้ผมนำเสนอให้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นครับ
นำเสนอให้ โอเค
ซื้อกาแฟครบ1แก้วได้นวดฟรี1นาที
เดี๋ยว ซื้อกาแฟครบหนึ่งแก้วมีใครซื้อครึ่งแก้วด้วยเหรอวะ
ครึ่งแก้ว
มีครับเป็นแบบกาแฟเป็นเป๊ก
อ๋อ
ไม่ถึงแก้วอันนั้นไม่ถึงแก้วเราไม่ให้นวด
แล้วขายไงเป๊ก2 บาทเงี้ยเหรอ
เป๊กหนึ่ง2 บาท
โอ้ตาย
โอ้ย
ครับผม
ซื้อกาแฟแบ่งขายด้วย
ครบ1แก้วได้อะไร
ครบ1แก้วได้นวด1นาทีครับผม
พี่สนใจไหมครับ
ฮะ
พี่ลูกค้า
พี่ซื้อกาแฟเป๊ก
ไม่เอาเป็นแก้วเลย
พี่เป็นลูกค้ารายใหญ่พี่ต้องลองเฮ้ยกาแฟ
โอเค ได้พี่ลอง
กาแฟแก้วนะครับ
กาแฟแก้วหนึ่ง
ได้ใช้เลย
นั่งไหมครับผม
เฮ้ยเป็นดิจิตอลเลยเหรอ
นวด
เป็นระบบดิจิตอลเชิญนั่งก่อนครับ
โอ้ย พี่ครับพี่ครับ
โอ้โห
พี่ฮะ
อย่านั่งตลกเลยฮะ
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์พี่นั่งเอาหลังลงซิ
นั่งธรรมดาฮะ
เอานั่งนะ
นั่ง
พอนั่งเดี๋ยวผมจะสั่ง
เปิดสวิตช์
ไม่ต้องเปิดสวิตช์นะฮะอันนี้เป็น
เดี๋ยวเอามาดิจิตอลก็มีไฟฟ้าไม่เปิดสวิตช์นะ
อันนั้นเชยไปแล้วฮะ
อ๋อเหรอ
อันนี้เราใช้ระบบเสียง
Voice command
อ๋
Voice command
อ
ถูกต้อง
Siri
Siri
อ๋อ
Siri อันนี้คล้ายๆ Siri
เป็น
สังขาร
สวัสดี
สังขาร
โอ้โห พี่
อะไรฮะ
ตกใจมาก
ระบบนวด
อะไรอะ
ระบบนวดไงเฮ้ยสั่งกลับเข้าไปดิเก็บ
ระบบนวด สังขารเก็บ
สุดยอด
เป็นไงฮะ
ไอ้ยะ
เฮ้ย สังขารตกใจสังขารทำงาน
อันนี้เป็นระบบใหม่ฮะ
โอ้โหเฮ้ยอะไรโอ้โห
เปลี่ยนอุปกรณ์ด้วย
เปลี่ยนอุปกรณ์ด้วย
เปลี่ยนอุปกรณ์เมื่อกี้ถือทิชชู่อันนี้ถือ cotton bud
โอ้ยมีแค่หู มีแค่หูด้วย
อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวให้ลงไปนั่งก่อนได้ไหมไอ้นี่ค่อยออกมาเฮ้ย
สังขารเก็บ
สังขารเก็บให้
เราก็เห็นแต่โซฟานวดมันไม่มีอะไรออกมาแบบนี้
ไม่มีอันนั้นล้าสมัยแล้วฮะ
เฮ้ย นี่ทันสมัยมากนะ
ทันสมัยอันนี้ล้ำเลยครับผม
อยากจะบอกว่านี่คือล้ำสมัย
นี่เหมือนเมื่อกี้หุ่นยนต์เหรอ
เป็นหุ่นยนต์ครับผม
อ๋อเครื่องอยู่ข้างในเหรอ
เครื่องอยู่ข้างในฮะ สังขาร นวด
โอ้โหโอ้โห
นี่เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 
นี่มีค่อยๆไล่ค่อยๆ
สุดยอดอ่ะ
โอเค
ไล่
สุดยอดอ่ะ
เบาไปเบาไปเบาไปไม่
เบาไปเบาไป
อันนี้สังขาร
รู้สึก
เพิ่มระดับความแรง
อ้าวหายไปไหนแล้ว เออโอ้โห
อันนี้อะไรเดี๋ยวอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
เพิ่มระดับความแรงไงฮะ
เพิ่มระดับความแรง
เหรอ
แบบหนักๆอันนี้เอาแบบหนักๆนี่เป็นไงฮะ
นวด โอ้โห มันไม่ได้เกรงใจหัวหน้าหัวเนอร์มันเลย
เดี๋ยวก่อน
ครับผม
นวดเสร็จแล้วอบด้วยไหม
ไม่ใช่ขนมปัง
ไม่ใช่ขนมปัง
เมื่อยคอตรงคอนั่นมันไหล
ไม่คอตรงคอเลยตรงคอเน้นตรงคอเน้นคอ
คอคอ คอคอสิคอ
คอ
นั่นไหลนั่นไหลคอ
หาคอไม่เจอ
บอกหาคอไม่เจอ
นี่ไงคอขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งคอเมื่อยหู
โอ้โห
เมื่อยหู
คนอะไรเมื่อยหู อะไรฮะ
ไม่เอาไอ้ลูกกิ้งนี่ได้ไหมเอาแบบมือนวดได้ไหมพี่ติดมือ
อ๋อ เปลี่ยนระบบอะฮะ
ใช่ใช่
มีนี่ฮะนวดเย็น นวดเย็นแบบผ่อนคลายผ่อนคลายนวดเย็นนวดเย็นสังขาร
ประคบเย็นอ่ะ
โอ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ระบบทำความเย็น
ระ บบครับผม
นวดทำไมวะนวดเลย
อันนี้นวดเย็น
นวดเลย
อันนี้ต้องถามก่อนต้องถามรายละเอียด
นวดเลย
ไม่ทราบว่าจะนวดข้างบนหรือข้างล่างฮะ
ข้างล่าง
เอา
ข้างล่างได้ด้วยเหรอ
ได้ฮะเรามีให้เลือก
เอ้ยจริงเหรอวะ
นวดทางซ้ายหรือทางขวาครับ
ขวา
ขวานะฮะ เอานวดนานหรือนวดไม่นานครับ
นวดเฮ้ยนวดเลย
อะไรฮะ
นวดเลย
อ๋อนวดเลยฮะ
นวดไม่นานนวดไม่นาน
นวดไม่นาน
นวดนานดีกว่า
นวดไม่นาน นวด
สัก
นวดนานดีกว่า
นาน
นวดนานๆเลย
นวดนาน
นวดนานเอาเป็นว่านวดกี่คอร์สดีครับ
สองคอร์ส
ครับต้องถามให้อะฮะ
เร็ว
ฮะ
เร็วๆนวดเร็วๆ
อะไรนะ อ้าวทำไมอ่ะ
เย็นมือ
ไม่เอาแล้วไม่อยากนวดเย็นแล้ว
เอายังไม่ทันนวดเลยนะครับ
อยากได้นวดน้ำมันเลยได้ไหม
นวดน้ำมัน
ใช่
ได้ครับสังขาร นวดน้ำมัน
นวดน้ำมันนวดน้ำมัน เดี๋ยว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 
อะไรฮะ
เดี๋ยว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 
อะไรครับ
นี่นวดน้ำมันโอ้โห อ่ะมึงเอามันนวดนะ
เฮ้ย
โอ้โห อะไรเนี่ย เนี่ยนี่อะไรเนี่ย
ทำไมอันนี้
นี่อะไรเนี่ย
เป็นเครื่องระบบปฏิบัติการครับผม
เครื่องปฏิบัติการอะไรไอ้นี่มันคนเล่นมันหลอกลวงแล้ว
อันนี้เป็นเครื่องนำเข้า
ใครอะ ไอ้คิง
นี่ร้านคุณนี่เดี๋ยวผมจะแจ้งสคบมาเนี่ยผมจะบอกให้นะ
พี่ใจเย็นใจเย็นอันนี้เป็นแบบว่าบริการให้ลูกค้า
ต้องคุย
แล้วพี่ไปฉีดมันสิ
ฮะ
เดี๋ยวติดไฟตายนะ
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม
เฮ้ยคุณอย่ามาอย่างนี้หลอกลวงประชาชน
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ้าว
เก้าอี้นวดมันก็ต้องนวดได้จริงสิ
อันนี้ก็นวดจริง
ไม่เอาไม่เอาเก็บเก็บเก็บ
นวดจริงอะ
เก็บ
เก็บเดี๋ยวจุดนั้นมันมีน้ำมันอยู่เฮ้ยเก็บเก็บ
คนนี้ซนด้วย
คนไหนซน
คนนี้แหละ
คนนี้ซน
เชิญนั่งกินกาแฟก่อนพี่
เก็บ
เออ
กาแฟเขา
มา
ชอบคิดอะไรงงๆพี่เลนทีหลังอ่ะ
นี่แต่ว่าพูดถึงว่าลูกน้องคุณก็ดีนะ
เขา
คอยหาบริการเสริมหรืออะไรใดๆมา
พยายาม
ครับผม
หรือเปล่า
คือเด็กมันมีความพยายามแต่มันยังไม่แบบฉลาดแต่ไม่เฉลียวพี่
นี่ไงนี่ไง
มันไม่คิดก่อนว่าเอ้ยไอ้อะไรควรอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ว่า
น้อง
สวัสดีค่ะพี่กิ๊กสวัสดีค่ะพี่ดู
อาทับทิม สวัสดีค่ะอันนั่งวินมาเหรอหนูนั่งวินมาเหรอ
ไอ้
วินที่ไหนล่ะพี
เฮ้ยวินส่งเสร็
วิน
่
จแล้วก็ไปสิ
มอไซค์
นี่พี่สาวหนู
นี่
จะไล่แบบนั้นไม่ได้
พี่สาวอะไร พี่สาวอะไรหัวกลมขนาดนี้
พี่สาวหนูดูดีๆสิคะดูดีๆ
ดูยังไงเล่า
ใครถอดนี่คุณไม่ถอด
หนูเองหนู ได้ไหมผมได้ไหม
ได้
โอ้สวัสดี
หนู
โอเค
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
ได้ไหมอ่ะ
นี่
เรารู้แล้วตอนนี้หัวเถิก
ไม่ใช่หน้าม้าเปิด
ซาเนะ
จ๋า
คุณไปไหนมาไหน คุณผมเข้าใจว่าคุณไปไหนมาไหนยังมีแฟนคลับตามเยอะแต่ว่าต้องถึงขั้นใส่หมวกกันน็อกมั้ง
เป็น character
character
เขาต้องมาคู่กันเห็นไหมมีถุงมือด้วย
ใช่
เขาไม่
หรือแปะยิ้มเอาให้แน่
หนูไม่อยากให้คนเห็นร้อยไหมแถวข้างล่างนี่หนูก็ใส่ไว้ก่อนร้อยไหม
หนูร้อยใหม่เหรอ ถามจริง
ไม่ใช่
พี่หรอกถึงพี่ตั้ง100กระสอบเลยนะเนี่ย
นี่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มานี่หมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์
ไม่ค่ะอันนี้เป็นหมวกกันน็อกขับรถค่ะรถยนต์
เอามันต่างกันไงวะ
เป็นรถแข่ง
อ๋อแล้วไปไหนมาไหนหนูใส่เนี่ย
หนูอยากใส่เท่ๆอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรแบบว่า
อ๋อใส่ตอนแข่งรถ
ใส่ตอนแข่งรถนะ
prop เป็น prop
ถาม
เดี๋ยวทำไมมาร้านมันถืออะไรกันเข้ามาเนี่ย
ทำไมนี่คืออะไร
ทับทีมอะไรครับ
คะ
ทับทิมนี่หมวกกันน็อกหนูเหรอ
รองเท้าไม่ใช่
คืออะไรเนี่ย
รองเท้าสเก็ตค่ะไปซ้อมสเก็ตมาไงคะ
นี่พี่
ก็เลยแวะมาที่ร้าน
น้องมันเป็นนักสเก็ตน้ำแข็ง figure skate
ฟิกเกอร์สเก็ต
ก็ไปเล่นธรรมดาอย่างนี้ก็เห็นเด็กๆก็ไปเล่นเยอะแยะคุณผมเห็นเยอะแยะ
เฮ้ยไม่จับ ผม ไปดูเขามาแล้วกระโดดหมุนตัวกลางอากาศได้
พี่ก็ทำได้ดู
ไหน
หัวฟาดมันก่อน พี่จะโดดทำหมุนตัวเสียงดังป๊อก
นี่เขาระดับไปแข่งมาแล้วพี่ไม่ใช่ว่าเล่นกันหน่อมแนมหน่อมแนม
จริงป่ะ ไม่เธอเล่นเป็นนักกีฬาอะไรอย่างนี้เลยเหรอไม่ได้ไปเล่นไถไก่กาธรรมดาไม่ใช่นะ
ก็ได้เรียนจริงๆจังๆค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับขั้นที่แบบว่าโอเซียนมากเก่งมากอะไรอย่างนั้น
อ๋อ ไม่อะแล้วหนูไปเริ่มเล่นไอซ์สเก็ตยังไง
ชอบค่ะก็ตอนนั้นไง Disney on Ice ดังมากเลย
อ๋อดิสนีย์ออนไอ
แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจ
พี่กบสุวนันท์ก็เล่นด้วยช่วงนั้น
อ๋อกบสุนัขเขาเล่น
ใช่ค่ะเราก็เลยแบบชอบก็เลยไปเรียนแต่เรียนได้แบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ยก็เลิกไป
โอเค ก่อนเล่นไอซ์สเก็ตหนูเคยเล่นสเก็ตล้ออะไรอย่างงี้มาก่อนไหมไอ้โรลเลอร์เบดได้เป็น
เคยค่ะเค ยเล่นโรลเลอร์เบด
อ๋อเขาเคยเล่นได้อยู่แล้วครั้งแรกเล่นได้เลยไหมหรือล้มลุกคลุกคลานเหมือนกัน
ไม่ได้ล้มถ้าเป็นกีฬาที่บอกเลยว่าถ้าไม่ล้มนะไม่มีทางเล่นเป็นก็มีแบบว่า
เฮ้ยแต่กีฬาไอซ์สเก็ตนี่มันล้มมันโอ้โหกระแทกเขียวหมดนะ
พี่ดูดิน้องเปิดมีดให้เขาดูใบมีด
มีด
ไหน
อันนี้เวลามันเล่นจริงๆอ่ะ
ก็เปิดอันนี้
มันอยู่มันชีวิตมันวางอยู่บนเหล็กเส้นเนี้ย
ใช่
อืมอืม
ก็จะเล่นคมสองด้านคมในกับคมนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลา
อืมอืมอืม
อ๋อ
ทรงตัว
อืม
เวลาจริงๆแล้วมันใช้ตะแคงเอามุมด้านใดด้านหนึ่งลง
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเวลาจะแบบ เสียงซ้ายขวา
ไม่เฉพาะไอ้ไถไปนี่ก็ยากนะคุณนะ
ยากไปเล่นล้ม
เคย ผมเคยไปนะ
ก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงจริงๆ
อันนั้นเล่นไอซ์สเก็ตหรือวิ่งลู่ ไอซ์สเก็ตนะคะ
ไอ้สเก็ตเนี่ยแต่เมื่อย
โอ้
ใช่
เท้าอ่ะเคยไปลองเล่นแล้ว
เจ็บเพราะ
คนแรกๆเนี่ยแบบมือ
มันต้องเกรงนิดนึง
เมื่อยข้อเท้า
โอ้โหเมื่อยข้อเท้า
จิกไว้
เก่งเท้าอ่ะ
ใช่เพราะอันนั้นคือยังยืนไม่ถูกต้องมันก็เลยจะเมื่อย
เหรอ
ใช่ค่ะเกรงเท้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เกี่ยวกับน้ำหนักตัวไหมเกี่ยวกับน้ำหนักตัวไหม
ไม่เกี่ยวจริงๆนักกีฬาไอซ์สเก็ตนี่นะคะที่หนูได้ไปแข่งนะเคยเจอคนที่น้ำหนักมากๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
คุณแบบนี้มีมาแข่งด้วยเหรอ
เคยเห็นมีค่ะ
จริงเหรอแล้วมันตีลังกาได้เหรอ
และอายุก็สูงแล้วด้วยแต่ก็กระโดดได้หมุนได้เหมือนกันใช่
กระโดดได้ด้วยเหรอ ลงมาดังต้มน้ำแข็งกระตาม
ร่างเขาแข็งแรงพอ
ไอ้บ้า เว้ย
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้นค่ะเล่นได้ไม่เกี่ยวกับน้ำหนัก
ไม่แล้วก็หนูพอไปเริ่มเล่นแล้วไปยังไงไปถึงเป็นนักกีฬาได้
ก็จริงๆได้กลับมาเล่นเมื่อปลายปีที่แล้วก็กะว่าเฮ้ยอยากจะเอาความฝันของตัวเองตอนเด็กๆกลับมาก็คือ
เออ ค่ะ อ๋อ
ขอคุณแม่มาลงเรียนแบบจริงๆจังๆแล้วก็ซื้อรองเท้าเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอไป
อืม
โอ้
เรียนเสร็จปุ๊บครูวิชาก็เป็นครูหนูเป็นโค้ชนะคะ
คือครูวิชา
ชื่อครูวิชาครูก็บอกว่าไม่รับก่อนจริงๆครูคนนี้เคยเป็นครูที่เคยสอนพี่กบสุวรรณันท์มา
ไม่รับเพราะอะไรไม่รับเพราะอะไร
ก็บอกยังไม่รับเป็นลูกศิษย์นะเพราะว่าเขาแบบว่าดูว่าต้องดูก่อนว่าเฮ้ยจริงๆจังๆหรือเปล่าเพราะมีหลายคน
อืม เหรอ
อ๋อเดี๋ยว
ที่มาเรียนแล้วก็ไปเรียนแล้วก็ไปพอหนูเรียนไปสักพักหนึ่งครูก็เห็นว่าเฮ้ยเราตั้งใจจริงๆครูก็เลยชวนไปแข่งเลยซึ่ง
มาแวบๆแล้วก็ไป
อืม
ที่ไหน
ตอนแรกหนูก็กังวลอยู่นะคะว่าแบบเฮ้ยจะไปแข่งได้เหรอ
ที่ไหนอ่ะ
เออ
หนูเวลาซ้อมน้อย
แข่งที่ไหน
ล่าสุดไปแข่งที่มาเลเซียค่ะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุด
หลายชาติไหม หลายชาติไหมที่ไป
หลายชาติ 13 ประเทศอะค่ะ
ก็เอเชียเอเชีย
จริงๆมันก็รวมหมดเป็นเวทีของมือสมัครเล่นนักสเก็ตมือสมัครเล่นทุกคนมีสิทธิ์
ค่ะ อ๋อโอเค ยังไม่ใช่แบบพวกแบบ
ไม่ใช่โอลิมปิก
อาชีพไม่ใช่โอลิมปิกงั้นป่ะโอลิมปิกไหมไม่เหมือนนะ
ใช่ค่ะ คนละอันค่ะคนละอันไม่เหมือนกันคือจะเป็นจะแยก
เออ
แข่งระดับ
กัน
amateur
อ่าโอเคโอเค
ใช่ก็จะแยกกันประมาณนั้นก็เลยได้มีโอกาสแบบได้ไปแข่งถือว่าที่มาเลเซียค่ะก็เลยมาวางตั้งแต่
อืม มาเล
เขาเรียกว่าเป็น pattern การแข่งทั้งหมดเลยว่าเฮ้ยเราจะวางโชว์ยังไงเอาเพลงอะไรไปจะ
แข่งกี่ประเภท
อันนี้
ลงอะไรบ้าง
กี่ประเภท
5ประเภทค่ะที่ลงไป
หนูลง5ประเภทแล้วต้องวางโชว์นี่คือไม่พี่ไม่เข้าใจทำไมวางโชว์นี่คือไง
ใช่
เลือกเพลงเลือกชุด
เลือกเพลงเองเลือก
เลือกท่า
สไตล์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ เหรอ
ก็คุยกับโค้ชลูกเกดเป็น
อ๋อ
choreograph หนูเรื่องออกแบบท่าทางอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยขอเลือกเพลงเองนะขอเป็นธีมทั้งหมดว่าเป็นไทยแล้วเอาเพลงมาให้ดูเขาก็บอกว่า
แล้วไง พี่ลูกเกดว่าไง
โอ้โหโจทย์ยากมากเลยไม่เคยเจอแบบเนี้ยเป็นธีมแบบว่าหนูตั้งใจว่าอยากจะเอาความเป็นไทยอะไปเผยแพร่ก็เอาดนตรีไทยชุดไทย
หนูเป็นทีมอะไรหนูเป็นไปเป็นทีมอะไร อะไรอะ อะไรของไทย
โอ้ชุดไทย
ไปเผยแพร่
ชุดไทยแบบไหน
ที่หนูเอาไปเป็นชุดมโนรา
ไทยอาหม
ชุดไทยมโนรามีหางด้วย
อันนี้ชุดมโนราใช่ค่ะ
มีหางด้วยนี่
โอเคโนราคือหนูอาจจะชินอยู่แล้วที่เขาโนราได้นี่
ก็จะเป็นประมาณนี้ ค่ะ
เขา
เขาตัวอ่อน
ก็
คนใต้ไง
เอาท่าไปผสมอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันออกแบบ
อ่าใช่ใช่
โนราเสร็จปุ๊บมีนี่
กับโค้ช
อันนี้อะไร
อันนี้ชุดนักรบไทยที่มี
นักรบอ๋อนี่ไง
อันเนี้ย
ดาบ
มีดาบ
นี่ไง ตะเบงขึ้นไปตอนซ้อมตอนคิดท่าอะไรใดๆเนี่ยใครเป็นคนคิดท่าต่อเนื่องอะไรใดๆให้หนูจ๋า
ใช่ เนี่ยแหละค่ะโค้ชลูกเกดจะเป็นคนที่ดู choreograph ให้
อ๋อ
โอเคได้กี่เหรียญได้กี่เหรียญ
โอเคคุณลูกเกดช่วยคิด
5 เหรียญค่ะได้เหรียญทอง
5 เหรียญเลยเหรอ
ห้าเลยเหรอ่
ใช
ว้า
โอ้
ทุกวันนี้ก็ยังไปแข่งอยู่ไหมยังมีเป็นการไปแข่งอยู่ไหม
ตอนนี้ก็ฝึกซ้อมค่ะหลังจากกลับมาก็ตั้งใจฝึกซ้อมต่อไปเรื่อยๆล่าสุดนี่เพิ่งไป สอบวัดระดับมาของอีก มาตรฐานหนึ่งและอันนี้เป็นของ ISU ที่เป็นระดับมืออาชีพ
โอ
โอ้ต้องมีสอบวัดระดับด้วย
้ ไอ้หนูไปไกลเลยเนี่ยหนูไปไกลเลยเนี่ย
ค่ะใช่ก็ไปสอบล่าสุดได้ถึงเลเวล2แล้วค่ะของ ISU
โอ้
มันมีถึง
นะคะ
มีกี่เลย
เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเป็นระดับมืออาชีพจะมี9เลเวล
เก้าระดับ
ตอนนี้หนูอยู่ 2
เก้าระดับ สองถ้า
ค่ะ
ต้องไป
มืออาชีพนะ
เท่าไหร่ถึงจะเป็นอ๋อนี่ก็เป็นมืออาชีพแล้วดิ
ค่ะใช่
สองของมืออาชีพเนี่ย
สองของมืออาชีพ
2 ของมืออาชีพ
สองสายอาชีพแล้ว
ใช่ค่ะ
ไอ้พวก Disney on Ice นี่มันระดับไหนไอ้พวกนั้นต้องมีระดับ7ระดับ8ระดับ9อะไรอย่างเงี้ย
ก็ 6 ขึ้นไปแล้วล่ะค่ะ
6ขึ้นไปนะเพราะมันใส่ชุดด้วยนะคุณ
ใช่
ตัว
จริงๆยิ่งใส่แบบชุดอะไรเยอะอย่างล่าสุดที่หนูไปแข่งมาหนูก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยชุดมันเป็นอุปสรรคต่อการเล่นเหมือนกัน
ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ก็มีพลาดบ้างเล็กน้อยก็ยังเราก็รู้ว่าแบบพอไปแข่งปุ๊บเราก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ต้องมาแก้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้อย่างเช่นหางโนรา
อืม อืม อืม
ที่ตอนที่ไปแข่งกับ
อันนี้
ตอนที่หนูซ้อมอ่ะหนูเย็บติดแน่นกว่า
อืม
แล้ว
ตอนที่ไปแข่งแต่พอตอนที่ไปแข่งมีเวลาน้อยค่ะเพราะว่าตอนลงคือเขาจะให้มีเวลาไป
มันหลุดเหรอ
warm up ก่อน5 นาทีห้ามใส่อะไรลงไปทั้งสิ้น
อืม
warm up เสร็จปุ๊บ ก็เหลือเวลาไม่เท่าไหร่ก็จะแข่งก็ต้องรีบมาเย็บเย็บเย็บหางมันก็เลยเย็บได้แบบว่าไม่แน่นมาก
อ๋อ ไม่เย็บไปจากบ้านล่ะหนูจ๋า
เย็บจากบ้านไม่ได้เพราะเขาไม่ให้
มันจะเดินไปไหนยังไงเรามีหางออกมาอย่าง
เอาเหรอ
ใส่ไงคะเล็บที่ใส่เพิ่มหรือว่าหางอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์เสริมก็จะไม่ให้ใส่คราวนี้มันก็เลยเวลาช่วงหมุนอย่างเงี้ยก็เหวี่ยงหลุด
นี้
ถ้าเราจะไปแข่งระดับที่แบบเขาระดับโลกกันนะเราจะไปถึงอย่างนั้นเลยไหม
โอ้โหต้องใช้เวลาซ้อมอีกเยอะหนูว่า
คือความชอบของเราเริ่มต้นจาก Disney on Ice ถูกไหมแต่เราจะไปถึง
เริ่มต้นจาก Disney on Ice อยากจะทำโชว์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไปแข่งเราก็เลยอยาก
เอาเป้าหมายหนูอะเป้าหมายหนู
เป้าหมาย
จะโชว์
เป้าหมายหนูอะ
เราคืออะไรไปแข่งแบบนั้นหรือว่าเราจะแค่แบบทำโชว์ทำอะไร
เป้าหมายหนูเหรอคะตอนเนี้ย ตั้งใจที่จะแบบฝึกซ้อมตัวเองให้พัฒนาต่อไป พยายามให้สูงที่สุดเท่าที่ตัวเองสามารถทำได้อันนี้คือเป้าหมาย
เล่นเพื่อเป็นกีฬาแข่งขันหรือเล่นเพื่อ entertain เป็นสันทนาการหนูอะตอนนี้หรือ
ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ถ้ามีโอกาสได้แข่งอีก
ก็แข่ง
ก็ อยากจะแข่ง
มีทางเดียวครับทีม
ยังไงคะ
ต้องไม่เล่นละครต้องไปเล่นในนี่อย่างเดียว
ว้าย จะดีเหรอคะพี่
คือถ้าไม่เล่นละครคือไม่มีตังค์ไปเล่นนี่ด้วย
นั่นแหละอันนั้นแหละคือสำคัญ
อะไรล่ะสำคัญ
อันนั้นคือหนูต้องทำงานก่อนถึงหนูจะไปเล่น
เนี่ย
นี่ไง
ได้
ไอ้เนี่ยที่ครูปรีชาเขาเล็งไว้ว่าสุดท้ายคุณจะเลือกอะไร สุดท้ายทุกคนบอกว่าเลือกเงิน
ไม่งั้นไม่มีกินไม่มีไปส่งแข่ง
ไม่มีกินก็ไม่มีเงินไปแข่งไงใช่ไหมล่ะคือเนี่ยข้อเสียของนักกีฬาไทยเลยไหมใช่ไหมบางทีเนี่ย
ทุนทรัพย์
ทุนทรัพย์ใช่ทุนทรัพย์ในการถ้าอะไร มันผ่านเป็นอาชีพเป็นนักกีฬาอาชีพเหมือนนักฟุตบอล
มันก็จะตัดปัญหานี้
สมัยก่อนใช่ไหมนักฟุตบอลก็ไม่ได้เป็นเล่นเป็นอาชีพอะไรมากมายไง
ครับ
ค่ะ
เงินเดือนก็น้อยก็ไม่เก่งนาทีเดี๋ยวนี้เป็นอาชีพมีเงินเดือนโอ้โหอยู่
เดี๋ยวนี้เป็นอาชีพเลย เป็นแสนอ่ะ
ใช่
ใช่แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่หนูคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่หนูชอบ
กลับไปเตะบอลก็ไม่ทัน ครับ
หนูก็อยากจะทำให้กีฬาไอซ์สเก็ตแบบผลักดันให้เป็นเหมือนแบบฟุตบอล
ให้เป็นที่นิยม
เป็นอาชีพไป
บ้างให้เป็นที่นิยม
ให้เป็น
มีสปอนเซอร์
ใช่ใน
ที่นิยม
มีอะไรอย่างงี้นะ
ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้อะไรจากการเล่นสเก็ตครับ
สิ่งที่หนูได้มากที่สุดคือวินัยในเรื่องของการออกกำลังกาย
นี่ ระเบียบวินัย
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนถึงแม้ว่าเราจะต้องดูแลรูปร่างให้ดีตลอดแต่ก็นั่นแหละเวลาจะออกกำลังกายที่ไม่มีเวลาไม่เอาขี้เกียจแต่เรามาเล่นอันนี้เสร็จปุ๊บมันเป็นข้อบังคับถ้าเราไม่ออกกำลังกายให้ร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะพัฒนาระดับขั้นให้แบบเล่น
ดูแล
เล่าซิหนูทำอะไรหนูฝึกอะไรอยู่ที่บ้าน
ท่ายากๆขึ้นไม่ได้ หนูก็ฝึก
ฝึก ยังไง
ฉีกแข้งฉีกขาดัดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขา ฉีกขา 180ทำเองฝึกเองอ่ะพี่
ฝึกเองใช่
จนได้อ่ะ
ได้เลยเหรอ หนูอ่ะ
ค่ะ
ลองสิบนโต๊ะนี่
บนโต๊ะเลยเหรอคะ
อะไร
ไม่ได้มันน่ากลัว
อยากดูอ่ะอยากดูอ่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูฉีก360ให้ดูไหมคะ
มันครบรอบเลยนะเว้ย
ไอ้บ้านนั้นเรียกรถคว่ำแล้ว ถามจริงจะทำที่ด้วยได้ไหมสามารถไหมชุดนี้สามารถไหม
ฝึกได้
ได้ค่ะ
เอาเหรอ
ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้
ตรงไหนอะตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม
เอาตรงนี้ได้เลย
ไปที่ลูก
นี่เขาแล้วที่เก่งคือเขาฝึกเองไง
ฝึกเองอย่างสมมุติแบบว่าเวลาจะฉีกขาก็เข้ากับผนังอะค่ะถ้าไอซ์สเก็ตมันจะมีท่าที่แบบโทษนะคะมันจะมีท่าที่แบบว่ายกอย่างเงี้ย
นี่ ทำไงลูก อันนี้มานี่เหรอ
ใช่
นี่หัดเองเหรอ
ใช่ค่ะเราก็ต้องแบบว่าให้มันแบบว่าขึ้นสูงๆมากๆมากๆแล้วจะทำยังไงให้มันขึ้นสูงได้
โอ้ โห เกี่ยวกับอายุไหม อย่างเมียพี่ 53 ท่านี้ได้ไหม
ไม่เกี่ยวทำได้ ก็เหมือนโยคะไงคะทำได
ไม่
อ๋อ
เหมื้อนโยคะใช่
มันโยคะไหนหนูลองไหน180ตรงนี้เหรอ
ทำบนพื้นดีกว่า
นี่เดี๋ยวไอ้ไทยเดี๋ยวไอ้ไทยทำให้ดูเดี๋ยวไทยทำให้ดูอ๋อโธ่
นายทำได้เหรอ นี่ไงนี่ไงพี่ดู
โอ้โหนี่นี่นี่ นี่
ล้มลงไปแตะขาได้ป่ะ
โอ้
โอ้โห ตอนนี้มา360
โอ้โห
เฮ้ยเก่งนะนี่หนูหัดเองทำเอง
ฝึกเองค่ะใช่
หนูต้องเรียนโยคะเพิ่มได้ไหม
ไม่ได้เรียนคือทุกอย่างหนูบอกเลยว่าเรื่องแบบ stretching อะไรเงี้ยหนูก็อาศัยแบบเปิด YouTube ดูหรือตามท่าแล้วก็
เหรอ
เขาฝึกไอ้นี่ด้วยเนี่ย
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆฝึกเอง
อะไรอะไร
ฝึกหมุนรอบตัวเองอ่ะสเก็ตมันต้องมีท่าที่มันหมุนรอบตัวเอง
ใช่แล้วหนูก็ไปซื้อ
หมุนรอบตัวเองจะไปยากไงวะ
พี่
พี่เคยเล่นอันนี้ไหมมันจะไม่มึน
ให้ไม่มึนอ่ะ ทำโดยไม่มึนอ่ะ
ทำไง
เมื่อก่อนที่บิดเอวอะ
พี่
ที่แบบ
ที่บิดเอวบิดเอวที่มันหมุนนะคะ
ที่เป็นจาน
อ๋อ
ไอ้จาน
หมุนอ่ะ
เราต้องโฟกัส
ก็กิ้งแล้วก็หมุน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 
เวียนหัวนะ
ก็ไม่ให้มันเวียนหัวไง
เขาทำจนเขาไม่เวียนหัว
ต้องทำจนไม่เวียนหัว
เอาทำยังไงไม่เวียนหัวก็เราเวียนหัว
หนูฝึกไปเรื่อยๆ หนูกว่าจะไม่เวียนหัวนะ หนูใช้เวลา 3 เดือนหนูถึงจะหายเวียนหัว ตอนแรกนี่นะอาเจียนเลย
อ๋ อเหมือนคนเมาไง
อาเจียนอะ
มันจะไม่เมาอีกต่อไปใช่ไหมแอลกอฮอล์สะสม
ฝึกเยอะๆใช่ค่ะ ใช่เหรอพี่เกี่ยวเหรอ
เอ้ยไทย
เขาหมุนรอบตัวเองทุกวันจนหาย
อะไรครับ ครับ
ไทยทำได้เหรอ
180
โอ้โธ่ ธรรมดาเลย
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คือติดกางเกง
เดี๋ยว
อะไร
ลุกไม่ขึ้น
ทำไม่ได้
ลุกไม่ขึ้น
เฮ้ยทำไมไทยทำได้อะ
เอาเข้าหงจินเผา
ใช่ครับครับฝึกครับผม
เนี่ย ฝึก
เห็นไหมเขาทำให้ได้ความแข็งแรงของร่างกายความยืดหยุ่นด้วย
ไม่ยืดหยุ่นไงยืดหยุ่นนอกจากแข็งแรงคนเรานี่แข็งแรงเปล่าๆไม่ได้นะต้องยืดหยุ่นด้วยนะ
ยืดหยุ่นดีด้วย
ใช่ค่ะจริงๆสำคัญมากเลยนะคะโดยเฉพาะแบบเวลาจะเล่นกีฬาถ้า
ต้องยืดหยุ่นด้วย
ช่างตัดผมมาแล้วค่ะ
เกิดว่าเราไม่ได้ stretching
อะไรคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านครับ
พี่นัทมาเหรอ
พี่ไม่ได้นัดพี่ไม่ได้นัดเดี๋ยวคุณพี่มาตรงนี้ก่อน
ใครนัด เชิญ
คุณพี่เป็นไง
ใครนัดมา
ครับผม
ครับ
ผมนัดมาเองครับผม
ตัดผม นัดมาทำอะไรฮะ
พอดีว่าผมยาวอยากจะตัดผมครับผม
ตัดผมเรียกช่างตัดผมมา
เรียกมาเลยฮะ
แล้ว delivery อย่างนี้เลยเหรอ
ยังได้งานอยู่
เดลิเวอรี่เลย
เหรอ
เดี๋ยวเชิญ
ชื่ออะไรครับคุณพี่
ชื่อณชาค่ะ
คุณนัชชาเป็นช่างโอ้โหนี่พกกรรไกร
นี่
รอบตัวเลยใครพี่ระวังระวังโดนไหนหันหลังหน่อยฮะโอ้โห
พี่ครับ
นี่เป็นไงฮะ
นี่ไกลพี่หรือพี่ไปขโมยเขามาครับเนี่ย
เดี๋ยว วิธีตัดคือใช้กัน ปาไปเรื่อยๆป่ะ
ไม่ใช่ดาวกระจาย
พี่ครับไม่ใช่ลิปมิดสั้นนะฮะ
ตัดมากี่ปีแล้วครับคุณนัชชา
20 กว่าปีแล้ว
ไปไหนเราเดี๋ยวแกรอให้พี่เขาตัด
ครับผม
อ๋อ
20 กว่าปี วันนี้มาตัดผมให้อาไทย
ค่ะ
ตัดเขาเลยใช่ไหม
ครับผม
จะใช้อะไรตัด
ตัดตรงไหนพี่ใช้ตัดตรงไหนพี่จะตัดตรงไหนตัดตรงนี้หรือว่าไปตัดที่ไหน
ตัดตรงนี้ได้ไหม
เลือกกรรไกรไม่ถูกเลย
เขียงเอาไหมเขียงเอาไหมเขียง
คือมาทำอะไรล่ะคะ
อ๋อโอเค
เอาอะไรตัดครับปกติ
มีอุปกรณ์หลายอย่างค่ะ
ก็ต้องใช้กรรไกรดิดูพี่ตัดผมพี่ก็ต้องใช้กรรไกรมั้งผมเห็นส่วนใหญ่ตัดผมใช้กรรไกรนะพี่นะ
ใช้อันนี้ค่ะ
บ้า
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันเคียวนี่ครับคุณพี่เขาเอาไว้เกี่ยวข้าวนี่คุณพี่จะเอาเคียวมาตัดผมเหรอครับมันจะตัดได้เหรอครับเอ้าเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันนะครับ